ไป นี่ ไปเมืองกัน ดูสภาพ โอ้ย แค่ออกจากบ้านก็กินเวลาไปแล้ว เจอวัว เจอวัว วัวตาเราเอง มืดแท้ อ้าว ยังไงหนู อย่านะหนู <laughs> โอ้ จะ 6 โมงแล้ว เราบอกน้องว่า 6 โมงเราจะไปรับ เราจะไปถึงนะ อันนี้จะ 6 โมงเราเพิ่งออก แล้วจะถึงกี่โมงครับเนี่ย ถึงแล้ว ตัดใหม่เซอร์กิต ว่าจะมาช่วงตะวันตกดินนะ เรามาช้าไปหน่อย ไม่หน่อยแหละ มันตกแล้วเนี่ย เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวไปถึงนู่นก็เห็นได้ละมั้ง อย่างนี้มันยังไม่ใช่ที่โล่งแล้ว อะไรอยู่หลังรถเนี่ย โอ้โห เสียงถุงอะไรเนี่ย ขวดน้ำหรือเปล่า โอ้โห ดูบรรยากาศตัดใหม่ แต่ว่ามันมืด <laughs> เรามาช้าไปหน่อยอ่ะ เออ นิดนึง ตะวันจะตก ทางเนี้ย สวยมาก อันนี้มาช้าไป มันตกไปแล้ว มืดแล้วเนี่ย ยาย ขอไปก่อนได้ไหม ยาย อย่าหักมานะ หมดแล้วบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศตัดใหม่ของเรา จะมากินลมชมวิวซะหน่อย นี่ มันสวยนะ ถ้าเรามาทันอะ สวยจัดเลยแหละ เออ นี่เรามาไม่ทันไง มันมืดแล้ว โอเค คลิปนี้พอแค่นี้แหละ เอามาลองกล้องเฉยๆ ถูกใจค่อยว่ากัน คลิปต่อไป ถ้าถูกใจค่อยจะมี ถ้าไม่ถูกใจค่อยไม่มีหรอก เสริมอีกนิด <laughs> ยังไม่ไปหรอก เมื่อกี้แค่หยอกเฉยๆ ไม่หยอกแหละ เมื่อกี้เก็บกล้องมาด้วยแหละ เออ เราอยากลองดูว่ามันจะมืดไหมอ่ะ ขอลองอีกนิด อันนี้มันสว่างแล้ว เมื่อกี้มันมืด เมื่อกี้ถนนมันมืดไง อันนี้ขอลองถนนสว่างๆ หน่อย ขอนิดเดียว เราจะไปชิวๆ กันนะจ๊ะวันนี้ เราจะไม่ขับไว โอ้ บรรยากาศช่วงเย็น ช่วงค่ำเลย แหม รถโล่งดีจังเลย อันนี้เราจะมุ่งหน้าไปสนามบินนะ ข้างหน้าเราเป็นสนามบิน มุ่งหน้า หันหน้าเข้าเมือง ฝั่งหันหน้าเข้าตัวเมือง ข้างหลังเราจะเป็นราชภัฏ อีกนิดเดียวก็ถึงสนามบินแล้ว ประมาณ 3-4 โลก็ถึง ว้าว วัยรุ่น มันมืดนะช่วงเนี้ย ถนนน่ะ ช่วงกลางคืนเนี่ยมันมืด ถนนเส้นนี้แหละ ถนนไม่ดีด้วยนี่ เห็นไหมเลนน่ะ สังเกตดูเขาจะไม่ขี่กัน ไอ้เลนซ้ายเนี่ย ส่วนมากเขาจะขี่แค่ทางขวา ขี่เลนในกัน ในหรือนอกวะ ในดิ เพราะว่าถนนข้างนอกมันไม่ดี มันเป็นหลุมอ่ะ ถนนมันเป็นคลื่นอ่ะ เออ นั่นแหละ ยังไม่จบกับผมนะ ที่หลังรถเราเนี่ย จะจอดรถก็ไม่ได้ นี่ป้ายข้างหน้า ท่าอากาศยาน อ่านเอาถ้าอ่านทันน่ะ เออ ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน อีก 4 กิโลเมตรเนี่ย ไม่รีบ ไม่รีบนะจ๊ะ เนี่ย ถ้าช่วงนี้ไปอ่ะ จนถึงไฟแดงข้างหน้า ถนนมันดี เขาทำใหม่ช่วงเนี้ย อ๋อ ไฟเขียวเลย ทันไฟเขียวไหมเนี่ย ว้าว เผาฟาง เผาตอข้าวไว้นะ ทันหรือเปล่าจ๊ะ โอ้ย กระพริบแล้ว ขออภัยนะจ๊ะ อีก 12 กิโล หรือเปล่าวะ 12 13 กิโล เราจะถึงในเมือง โอเค คลิปนี้พอแล้ว บ๊ายบาย มันทดสอบไม่เฉยหรอก